สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Copycat Mom นะคะ ในช่วงภาษาอังกฤษวันละคำสองคำค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำสแลงที่เป็นที่นิยมในหมู่ของคนอเมริกัน นิยมมาตั้งแต่ปีที่แล้ว และเป็นที่นิยมมาถึงถึงตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะรายการโทรทัศน์ไหนต้องมีการพูดถึงคำนี้ นั่นก็คือ Okay Boomer ตอนแรก ๆที่ลูกๆของคุณแม่เนี่ยเอามาใช้เนี่ยนะคะ คุณแม่งงค่ะ ไม่เข้าใจว่าหมายความว่าอย่างไร ต้องให้คุณพ่อกับคุณลูกช่วยอธิบายนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงความหมายและเป็นที่มาที่ไปของคำนี้กันนะคะ ว่ามันหมายความว่าอะไร Boomer เนี่ยก็จะมาจากคำว่า Baby Boomer ซึ่งหมายถึงเด็กที่เกิดหลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง ก็จะประมาณปี หนึ่งเก้าสี่หก ถึง หนึ่งเก้าหกสี่ ก็ถ้าตอนนี้เด็กพวกนั้นก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่อายุประมาณ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด จนถึงอายุ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า ประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าเทียบกับเด็ก Millennial หรือว่า General Z นะคะ ก็คือเป็นรุ่นของคุณปู่คุณย่าของเขาคำว่า OK Boomer เนี่ยนะคะ ก็ถ้าเทียบกับภาษาไทยแล้วจะได้อยู่ที่ประมาณคำว่าเชยไดโนเสาร์เต่าล้านปี จะพูดหมายถึงคนที่เปิดใจในการยอมรับสิ่งใหม่ๆยากนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนแปลง Okay Boomer เนี่ยก็จะใช้พูดเป็นการว่าเป็นการประชดประชันคนที่อายุมากกว่าที่ไม่เปิดใจในการยอมรับในสิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วก็ต่อต้านการเปลี่ยนแปลง เด็กรุ่นใหม่เขาก็เลย Okay Boomer เหมือนเป็นการประชดประชันนะคะ แต่ว่าก็ไม่จำเป็นว่าจะใช้ว่าผู้ใหญ่เท่านั้นนะคะ ยังสามารถว่าใช้ประชดประชันหรือว่าคนที่อายุเท่าๆกันก็ได้ อย่างเช่นเรามีเพื่อนแล้วเราก็แบบว่า เอ้ยทำไมทำไมเชยจังทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีการแบบว่า Okay Boomer อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยนะคะ มันเป็นการแสดงให้ถึงความแตกต่างระหว่าง generation ระหว่าง Baby Boomer Generation แล้วก็เด็กสมัยนี้ว่าเรามีความคิดแตกต่างกันนะ ในสมัยแรก ๆนะคะ ที่เขาใช้คำว่า OK Boomer กันเนี่ยจะก็จะเหมือนกับว่าเป็นการประชดประชันเป็นการต่อว่าเป็นการเสียดสี แต่หลังจากนั้นมาเนี่ยจะเหมือนเป็นการแบบ joking กันมากกว่า เป็นการ teasing กันซึ่งก็คล้ายกับแบบว่าเหมือนเราบอกว่า เอ้ยทำไมทำตัวเธอทำตัวป้าจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือจะลักษณะนั้นในภาษาไทย ลูกๆก็จะใช้คำว่า Okay Boomer กับคุณแม่ค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะคะ ส่วนใหญ่ก็จากการที่ต้องถามให้ลูกสอนเอเกี่ยวกับการใช้โปรแกรมหรือแอปอะไรเนี่ยหลาย ๆ ครั้ง สอนกี่ทีก็ทีบางทียังจำไม่ได้ ไม่เข้าใจ เขาก็จะเอาละ Okay Boomer หรือไม่ก็เวลาเขาพูดถึงหนังละคร หรือว่าดาราเด็ก นักร้องใหม่แล้วเราไม่เข้าใจ หรือคำพูดอะไรแปลกๆ เขาก็จะบอกว่า Okay Boomer เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบกันนะคะ ว่า ลูกสาวเนี่ยเขาจะใช้คำนี้กับคุณแม่ไหม เพราะคุณแม่จะลองขอให้เขาสอนแอปปรับรูปอีกครั้ง หลังจากที่เพิ่งสอนไปเมื่อไม่นาน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ Anya, mommy need help. Can you please come in?
Yeah.
อัญญาจำได้ไหมเนี่ยช่วยมามีเอ่อสอนแอปตัวนี้มามีเมื่อวานก่อนเนี่ยแอปทำรูปอะหลังจากตรงนี้แล้วมันไปไหนต่อนะมามีจำไม่ได้แล้วอะ
So you need help with the app again? Okay, Boomer. Where are you going? Oh! <laughs> It's for your YouTube channel?
Yes, I want to see if you're gonna say it.
Oh, say, oh, okay, Boomer.
Yes.
Oh! <laughs> Wait, so you don't actually need help with your app anymore?
Nope.
Oh. Hi. สวัสดีค่ะ
วันนี้พอแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด subscribe สวัสดีค่ะ